คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารับบทเป็นตำรวจกันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องรถนะครับ นะครับ ใครที่อยากได้รถคันไหนก็เก็บเงินนะครับ คันแพงสุดคือคันนี้ ห้าแสน นะครับ เก็บเงินในเกมหรือว่าดูวิดีโอนะครับ ดูโฆษณาในเกม แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ตำรวจนะครับ มันมีนอกเครื่องแบบด้วยนะ รถของตำรวจนะครับ นอกเครื่องแบบ เดี๋ยวนะ มันมีคันที่ผมขับได้อยู่ นี่ อันนี้นะครับ อ่า กด play ไปเลย ในส่วนของแผนที่เนี่ย จะมีนี่ แอล เอ นะครับ เมื่อกี้เป็นเซี่ยงไฮ้นะ แอล เอ นะครับ โรม ก็อิตาลีนะครับ มีแค่สาม สามเมืองนะครับ เซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน แอล เอ นะครับ อเมริกา แล้วก็โรม โรมเนี่ยยังไม่เปิดนะครับ เอาเป็นตำรวจที่ แอล เอ แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะเอาเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ เอาเป็นกลางคืน อันนี้ผมเป็นนอกเครื่องแบบนะครับ เราจะมา ทำภารกิจรูปตากันนะครับ ภารกิจรูปตาเนี่ยเราจะต้องอ่าถ่ายภาพนะครับ จังหวะที่ทำการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับ จังหวะเป๊ะเลยนะครับ อ่าเราจะตามไหมนะครับ หรือว่าเราจะไม่ตาม ก็ผ่านแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เมื่อกี้เราเล่น นอกเครื่องแบบใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นโปลิสนะครับ อันนี้คือ police นะครับ แล้วก็เรามาดูภารกิจของ police กัน เห็นไหมมันจะต่างกันนะครับ ภารกิจของ อ่า ตำรวจกับนอกเครื่องแบบนะครับ มันจะต่างกันนะ ในเครื่องแบบกับนอกเครื่องแบบนะครับ ในเครื่องแบบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการจับกุมคนร้ายนะครับ ตรวจความเร็ว ตั้งด่านนะครับ สแกนจุดจอดรถนะครับ ก็คือ อ่า หาพวกที่จอด ตรงแบบห้ามจอดอะไรแบบนี้จอดที่จอดของคนพิการนะครับ แล้วก็นอกเครื่องแบบที่เราเล่นไปเมื่อกี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นงาน ถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพที่ คนร้ายเนี่ยกำลังส่งของนะครับ หรือว่าตามจับคนร้ายตามจับผู้ต้องสงสัยนะครับ อะไรแบบนี้นะ ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายเลยคือนอกเครื่องแบบมันจะออกไปทางสายลับนะครับ ส่วนในเครื่องแบบเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ตำรวจทั่วไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไป เล่นแบบตั้งด่านกันดีกว่า ใกล้สุดคือตรงนี้ ภารกิจนี้นะครับที่เป็นรูปบอลลูนนะก็คือการ หารถนะครับที่จอดผิดนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ จอดไม่ตรง แล้วก็กดสแกนนะครับ กดค้างไว้นะ มันก็จะมีการออกใบสั่งนะครับ แล้วก็ออกใบสั่งพร้อม อ่ายกรถไปนะครับ แล้วก็ยกรถไปเลย ทั้งหมดสี่คันนะครับ รวมคันนี้ด้วยไหมรถเมล์ รถเมล์ก็จอดไม่ตรงนะครับ เห็นไหม ไม่ตรงช่อง สแกนได้ไหมอ๋อไม่ได้นะครับ อ๋อ คันนี้ถูกละนะครับ แสดงว่าเขาเป็นคนพิการนะสำหรับเจ้าของคันนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นให้เราเขียนใบสั่งอ่ะ เป็นคนพิการถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จะมีการออกใบสั่งหรือว่าออกใบเตือนนะครับ ผมออกใบเตือน นี่ก็ออกใบเตือนไปนะครับ เรียบร้อย แต่ว่ามันจะมีแบบนี้นะครับ ภารกิจแบบว่ามีวอมา มีวิทยุสื่อสารมาว่า มีเหตุการณ์อะไรนะครับ เราก็สามารถกดรับผ่านวิทยุสื่อสารได้เลยนะครับ
So what other mobile games have you
ระวังเรื่อง จี พี เอส นิดนึงนะ จี พี เอส มันจะพาเราไปผิดทางนะครับ ผิดเลนด้วยนะ ระวังนิดนึง มันมีเวลาจำกัดนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวนะ ถ้าผมไปทางนั้นผมก็ถึงแล้วนะ เห็นไหม เอ่อ ถ้าเรามาทางเนี้ยนะครับ ผมว่าผมถึงไวกว่า น่ะ ผมเลี้ยวมาผมก็ถึงแล้วนะ ถ้าเราตาม จี พี เอส เนี่ยมันจะ โอ๊ะ มันจะนานนะครับ อื้อหือ ตำรวจชนกันเอง ตั้งด่านสกัดนะครับ แล้วก็ใกล้ๆเนี่ยมี อ่า จับคนร้ายนะ ไล่จับรถคนร้ายนะครับ นะครับ ภารกิจของตำรวจในเครื่องแบบกับนอกเครื่องแบบมันจะต่างกันนะครับ นอกเครื่องแบบเนี่ยมันจะไม่มีภารกิจแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการสะกดรอยตามนะครับ ออกแนวสายลับมากกว่า ถ่ายรูปนะครับ การทำผิดกฎหมาย ภารกิจมันจะน้อยกว่าตำรวจในเครื่องแบบนะครับ ใครที่ชอบแบบไหนก็ลองเล่นดู ตอนนี้เราก็ขับไปใกล้ๆนะครับ ให้หลอดเขียวเนี่ย มันเต็มก่อน ผมมีความคิดว่าถ้าเราขึ้นไปหลังรถคันนั้นนะเราจะห่อไหมอ่ะ เราจับแล้วนะครับ อ่ามีคุ้มกันนะครับ เราเหลือคุ้มกัน ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ อ่ารถสีเขียวๆ แล้วไปคุ้มกันก่อน ทุกภารกิจที่เราทำนะครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ไหน อ่าที่ใกล้ที่สุดว้าไปได้ไหม ถ้าผมลองเดินไปใกล้ๆรถล่ะ เราสามารถทำอะไรกับรถคันอื่นได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่มี อ่าอะไรขึ้นให้เราทำ อย่างเช่นแบบขอตรวจสอบใบขับขี่อะไรแบบเนี้ย ไม่มีนะครับ ยังไม่มี แต่ว่าอาจจะมีอัปเดตเข้ามา มีมาจอดรอแล้วนะครับสำหรับ แขก วี ไอ พี เปิดประตูขึ้นรถเองเนี่ยนะ โอ้ฝ่าไฟแดงด้วย จะมีแบบว่ามีคนร้าย อ่าเข้ามาไหม ทำไม เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันไม่น่าใช่คุ้มกันละ มันขับเหมือน กำลังหนีตำรวจอะ อ่าเราก็ขับตามแบบนี้นะครับ อย่าให้ขีดแดงมันเต็มหลอดนะ ขับตามมาจนถึง อ่ากรอบสีเขียวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ารถ วี ไอ พี เนี่ยขับเหมือนหนีตำรวจมาก ตกลงจะให้คุ้มกันหรือว่าจะให้ทำอะไรนะ อ่ามี ขอกำลังเสริมนะครับ ไปตั้งด่าน อ๋อใช้ ยี่สิบเจ็ด ในการเติมคือกดแล้วเติมได้เลยนะครับ วิธีการอ้าว ผมกำลังจะพูดมาว่าวิธีการรับภารกิจที่ด่วนเข้ามาก็คือการแตะรูปไอคอนนะครับ จากนั้นกดยอมรับไป แต่ว่ามันหายไปละ ตรงที่มันมีกรอบเหลืองเห็นไหมไอคอนที่มันเป็นกรอบเหลืองเหมือนกับพลังซูเปอร์ไซย่า ตรงนั้นเราจะต้อง อ่าใช้รถที่ดีกว่านี้นะครับนี่การรับงานก็คือการแตะที่รูปไอคอนแล้วก็กด ยอมรับ ภารกิจนะครับ แนะนำให้เราดูแผนที่เอาเองนะว่าทางไหนมันใกล้กว่านะครับ อย่าไปตาม จี พี เอส นะ งั้นเราจะช้านะครับ เนี่ยดูเส้นทาง จี พี เอส นะครับ แต่ถ้าเรามาเองเนี่ย มันก็จะใกล้แบบนี้นะครับ เส้นทาง จี พี เอส คือให้เราเลี้ยวขวาไปนะครับ แล้วก็อ้อมไปทางโน่น แล้วแบบไม่กัน อ่า เอ็น พี ซี หน่อยเหรอ
This doesn't look like the shopping district.
อ่าโอเคครับ ใครที่ชอบเกมแนวจำลองการเป็นตำรวจเนี่ย ภารกิจหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ภารกิจของตำรวจกับนอกเครื่องแบบเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ นอกเครื่องแบบจะออกไปทางสายลับนะครับ ส่วนตำรวจเนี่ยก็จะเป็น อ่าอย่างที่เราเห็นทั่วไปเลย มีรถมากมายหลายคันให้เราเล่นนะ แล้วก็แนะนำนะครับ ถ้าใครที่จะเล่นคนเดียว แนะนำให้ปิดเน็ตเล่นนะครับ ไม่งั้นโฆษณาเนี่ยมันจะมากวนใจนะครับ นี่ก็จะเป็นรถของตำรวจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสายลับ งานของตำรวจเนี่ยจะเยอะกว่างานสายลับนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า